กันนิกาคมตั้งมาหอมหัวดอกนี้ โอ้ยนั่นมันจีดอกต่างกำลังแย้มจอบา นี่ไก่เฮือนชมดาวนางเป็นสาวคันเนื้อคู่ ผู้ฟังเอ้ยรับปัญหาแต่สู่ เวลากุมปันสมอ เป็นสาวมาขาดคู่กิ้งสินิ่งอยู่บ่มีไหว หากว่าใจมาได้รุนหวนหนสิหนยาง นี่ไก่บ้างชมดอกไม้อารมณ์ใสบ่ไทยเสือ อารมณ์เบยลาบเลือนเวลางวงกระสุขใจ ที่อยู่ลาลากอดเขา เมาสมอง ญาติกระต่ายข้างหูดัง กับปูยำแล เต้าหรือแรงทนกันหมอมีวันมือสีสวง ท่านมีชายมาควงเวลาชมดอกไม้ หัวใจน้องสิเสือละสวง ในยาม นี้ ยาย
ไม่ยังน้องละ
มาหอนหัวหอสวนเราพวกมะม่วงบ่มีแต่หน่วยงามๆเนาะใหญ่เนาะ
แม่นลีดอกไม้แก่ทั้งนั้นก็งามแหม
แต่ว่าหวานมาหอนหัวหอสวนเนาะจังสี่เราเฮ็ดจังไหนมันจังสิม่วนไหมใหญ่
เคยว่าลำเพิ่นมันม้วนแล้วก็ฟอนงามๆใส่ดีบ่
ลำเพิ่นมาม่วนแต่ใหญ่
จังซั่นล่ะเนาะ
อาสันบ่ใหญ่แต่ให้ม่วนเด้อหวานสิฟอนแต่งามๆเด้อ ยามกันสังคามแสนหวนคนงามจะบินเป็นเวียนอยากจะให้พี่วินวินกลับมาหาน้องอยู่ไม่ช้า ค่ำคืนเพราะว่าฝันเห็นพี่มาน้องยิ่งดีใจวันทั้งวันคืนทั้งคืนยามจะนอนอะไรอาวรณ์คนไทยพี่อยู่ไกลถึงซาอุอาระเบีย อย่าไปเสื้อไผ่ได้อายอย่าไปไม้ตาต้องเยือนฝืนได้ใจอย่าเบาจังน้ำหนักแน่ อย่าสลินลบเป้าสไลแกะมันขึ้นมาแต่งนางจะสูงน้องอยู่ทั้งบ้านไงเงาสำคัญมันเข้าลมมานอนเสือข้าวก็กินไม่ได้เบาไปหลายอายคงไม่เชื่อคิดฮอดไอ้แห่งอะไร กินฮอด บ่ได้บ่เมื่อรักยังเธอถู ได้เงินทุนแล้วกลับมาบ้านอย่าไปหวานปากขอเรามัวสาวสาวหัวที่ตามพันวานหาห้องมามัว อายอย่าเคลื่อนน้ำรบตามเขาอายอย่าเคลื่อนน้ำรบตามเขาเห็นสไรอย่าเมาอย่าทำเป็นเพ้ออย่าเพ้อจะลืมน้องลืมน้องเอ้ยลืมน้อง
วันนัดตั้งตาคอยคันคล้อยใกล้วันมันหมายนี่ก็ปลายทางลัวพี่จะใกล้ถึงปีใหม่หมดช่วงทำไมขาดหายวันนัดเตรียมตัวมาใจความไปใกล้เข้ามาเธอ ถึงวันนั้นมาถึงไวๆขนึงได้ใครแน่เพราะว่าหน้าเทียงแท่ใจตั้งต่อช่างแหวนเสไว้สนใจในคอใจเลยเนาะบาบาไทยลงลองโหทั้งสองมีของไม่มันเอาคนส่งกันจะคนบอกคนซาคันว่าหมอแล้วใจตั้งนั่งคอยนั่งคอยตามวันนัดกันมันคงตามข้อตกลงพี่มาตามนัดปีใหม่แต่แปลกที่ตรงงวยงงพี่มากับใคร เอ่ยถามทุกคำเมื่อยังข้องใจคนเดินเคียงไกลเป็นใครผู้หญิงคนนั้นพี่ตอบหน้าตาเธอมาให้บายเบียผู้หญิงเดินเคียงแฟนพี่เพิ่งเริ่มรักกันพี่มาตามนัดแน่ถ้าจะมาถอนมัน ได้ฟังคำนั้นความฝันเลือเพียงลม ถึงข้าลมบ่มีเพชรซ้ำก้มหน้าจะสู่ป่านี้จังหัวว่าลืมแท้แน่นอนเสียงอ่อนๆละเถิงจ้าเถิงจ้าตำหูตำตาเบิ่นควงมาเยยคนบ่เคยอกหักอกร้าวหอดถึงข้าวความเศร้าแห่งจองชาตินอสนองได้ตายแล้วถึงคนตัวตนละยังยืนยันคอยมาดูรอยปล่อยให้พะวง ใส่แหวนมันพี่ขอคืนพร้อมที่จะส่งสิ้นปีพี่ไม่ตกลงสิ้นปีเปลี่ยนใจไม่ตรงไม่มันคงผู้ชายหลาย บ่สมละที่สัญญาไว้ บ่สมละที่สัญญาไว้สิ้นปีใจชายเป็นแปรเปลี่ยนสัญญาปีแต่มันมีบัลเปือนเห็นหน้าพูดงามหวานทุกคำหัวใจพอซื้อสั่งมาคือโบราณเพิ่นเบาลงเสียเขาหูเบาบ่ซ้ำ สอยแหวนมาจำยังลืมได้
ใหญ่ต้องเพิ่นกับมวนมวนแต่ว่าหวานเหลียวไปเห็นดอกไม้ทางพุ่นไม่ใหญ่มันเป็นยังไม่เหี่ยวเถอะเนื้อใหญ่
ฝนตกอยู่มันคือเหี่ยวไปได้เหรอ
หวานว่าสิไปโหดดอกไม้อยู่ทางพุ่นกันเนื้อใหญ่เด้อแต่ว่าให้ใหญ่น่ะพากันถ่ายอยู่นี่อย่าลักหนีเมียบ้านก่อนหวานเด้ออีพอสิหายเด้อใหญ่เด้อ
ว่าลักหนีดอก
หวานไปกันนะใหญ่เด้อ
เพิ่นเห็นฝนตกมันสิพากันไปก่อนนั่นแหล้ว
ตกก็ได้หัวดอกไม้เนาะใหญ่เนาะแห่งทาน พากันไปทาเอื้อยอยู่แก่ทั้งนั้นก่อนเด้อ
เดี๋ยวเมื่อบ้านก่อนเมื่อยเด้อล่ะเด้อ
เอื้อย
เป็นหยังจะปี
ซุ่มน้องๆเขาก็ไปหาเก็บหมากไม้หมากไรแล้วเหลือเฮาสองคนบัดนี้
สร้างหัวเขาเถอะน้องล่ะเขาเป็นน้องยกให้เขาจักเทือหนึงอันยังเขาสองคนนี่แห้งดีตัวหาน้ำเถือมีของดีๆมากนะเด้น้องล่ะกับ
ผู้บ่าวรอๆไก่มาต้องให้น้องก่อนเด้
อ้าวแม่นแล้วเด้ โอ๊ย โอ้ย ผีบ้ามันจะใส่ห้ากินใส่มึงเอ้ย
ผู้บ่าวอยู่ไหนมาส่องลงสลั่นเหรอ
ปาดผู้สาวมีแต่พวงงามแต่ว่า
ก็ เอ้ยว่ามีผิดเอ้ยว่าผู้บ่าวสิมากับไม่เนาะสนบ่นังละ
โอ้ยผู้หายยังสิน้องมาสนดอกเอ้ย
ว้ายผู้ให้ก็ลองเบิ่งตีเธอสิรู้สึกอ่ะ
ถ้าน้องบ่สน เอ้ยสนเอง
มึงแน่นอนละมื้อนี้อยู่กลางโคกกลางป่าปะเนี่ย
หาลังเถื่อบ่มีมาเสียใจเด้
มันก็สมกับเอ้ยอยู่ดอก
กูต้อง
แล้วเบื้องหน้าคือหนูซิ่งนี่
เอ้ยซุ่มน่ะย่อเป็น
ทางเล่าทอ
เอ้ยเมาเอารถเด้อน้องนี่นางถ่ายอยู่แก่ทั้งนั้นเด้อ
พิษอ่ะ
เออขั้นบ่สนก็ถอยไป
อดว่าอดว่าปล่อยไว้ผู้เดียวจังสิมันจังหนำใจ
มองหน้าจังวะ
ละ
นะ
<laughs> ปาด เจ้าซื้อว่าจังได
เฮ้ย ไอ้บ่มักกับโพโลถามโดนเนาะจะมันอยากหูจัก
อ้าวก็ธรรมดาละเนาะพระเห็นกันอ้างพรรษาหมาเห็นกันอ้างแขวแมวเห็นกันห้องเมาเมาตัวป้าเลี้ยสาวมาเห็นกันอยู่ป่าไม่อดใจไว้กับบ่ฟังสันนิดเดียวเนี่ยจะหูจักซื้อเจ้าสันนิดเดียว
สันบอกมาเบาดีแท้อายอันน้องซื้อจำปาก็อาย
อาจารย์ปา
จ้า
ว้ายซื้อจะมาใกล้เคียงกับไอ้แท้
ไอซื้อหยัง
ไอ้ชื่อว่ามิสเตอร์จำกวย
ซื้อหามันจังไหนเจ้าคือสิจบสูงนะอายเนาะ
โอ้ยสูงแล้วเนาะ
จะจบดอกไหมสิอาย
ดอกหยังแล้วเนี่ย
เอา เจ้าบ่ฮู้จักสิคำว่าดอก
เอาเจ้ากะว่าดอกกะดอกมันเคียงหูไข่อยู่นี่แม่
กะด็อกเตอร์นั่นตะเนาะ
จากสั่นคะแนนด็อกเตอร์ก็ใครแน่เว้ย
จ้า
ละ
จ้า
โอ้ยผู้จบผู้งานจะสิไอ้ขอถามเนี่ยต่อไป
ถามหยังอีก
เจ้ามีลูกจักคน
ว้าย หากินใส่มึงเขาเป็นแสเป็นสาวสิมีลูกจังไดมัดทั้งเนื้อทั้งโตนี่สาวนะคะ
บอกมันแน่เอ้ยบอกมันแน่
ไอ้จะมาเว้าจะมาเว้า
เป็นหยัง
บ้านไอ้อีเลนั่นน่ะบ่มีผัวมันยังมีลูก
ว้าย ก็สร้างหัวปอดมันแล้วอีแหล่จำปาว่าท่านได้มีลูกแม่เนาะ
โอ้ท่านมีลูกหรอกว่า
จ้าว่าท่านได้มีผัว
ก็สร้างถนองลาอันเลี้ยงลูกเอาไว้หันทะก่อนแต่ว่าไอ้มาทางไก่ไอ้เมีย
มาแตะไก่ปานใดมาตั้งแต่บ้านใดเดี๋ยวนี้มาส่งเมื่อยแห้งแท้
บ้านโน้นสีดา
สั้นบอก
แต่ว่าไอ้หิวเขาแห้งได้อ่ะเดี๋ยวนี้
หิวเขา
หิวเขาแล้วเนาะ เจ้ามีเขามากินบ่
เสียใจเด้อบัด โอ้ยเขากะห่อมานำกะกินหมดแล้วบ่เหลือจักหน่อย
เฮ้ย อย่าเสี่ยงกินผู้เดียวนะเอื้อเพื่อแพ้คนที่หิวเนี่ยเป็นหยังอันสองห้อยขอกินเนี่ยนี่แม่
บอกเขาแน่เอ้ยมันบ่แม่น
โอ้ยหาหยัง
เนี่ย น่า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 
มันบ่แม่นห่อเขา
มันห้อยอย่างขนาดเนี้ย
อยากงูสันบ่
ปาดโถก็อยากหูนะต้องคนหิวป่านนี้ได้กินนิดกินหน่อยกินข้าวนี่กินข้าวนี่มันก็มีแห้งได้เลย
ค่าหยัง
ข้านี่แหละ
มันค่าหยังค่าน่ะ
โอ้ยปั้นเข่าข้านี่
ไออันนี้เขาเอิ้นว่าห่อเขาเอิ้นว่าเราโทษเด็กน้อย
ฮะ
เราโทษเด็กน้อยเนี่ย
อันนี้นี่เนี่ยเราโทษเด็กน้อยอ่ะ
จ้า
อุ้ยไออยากหูจักเด้ที่มามันเป็นจังไหนจะว่าเราโทษเด็กน้อยวะ
เอาย่ามเด็กน้อยให้เอามันมากินมันก็นอนหลับมันเมาเหล้าตัวไอ
ฮะ
เมาเหล้ามันก็เลยนอนหลับ
ถ้าผู้ใหญ่อยากกินเด้ผู้ใหญ่สิเป็นจังไดฮะ
อยากรู้สันบ่
อู้จากหูแล้วเนาะ
ไอ้ ท่านผู้ใหญ่กินแล้วก็หาวซะตัว
ผู้ใหญ่กินหาว
จ้า
เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำไอ้บ่สนดอกไอ้มักแต่เราโทษนี่แหละวะ
ไปกินเหล้าโทษนายเนาะ
เราโทษ
จ้า
ไปไอ้มักแต่เราโทษแหละกินแต่เราไอ้ก็พอใจแล้วบ่ว่าตัดซื้อแล้วแม่กูซื้อฮอตแอลกูไปแล้วฮะ
ไปยัง ไปยัง
ไปกินเราโทษ
ไปน้ำแน่บ่ได้ติ
มันจะมามันเปียง
ไว้ จำปีเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยอยังมาหากินเหล้าโทษกินได้ตั้งแต่ผู้ใหญ่มาอายมาเร็วๆ
อดว่า
สิละ
แต่ทำนี่มันก็ยานบ่อิ่มอยู่ไหม
สิบอกอีแม่ให้เบิง ปล่อยเขาถิ่มไว้ผู้เดียวกลางป่ากลางดง เมืองโลด แต่ว่าปล่อยไว้ผู้เดียวก็ดีเนาะแม่ใหญ่ หาลังเทือมีผู้บ่าวรอๆไก่มากจำปีก็สิเอาแมนผู้เดียวอยู่นี่ละวะอยากปล่อยไว้ดีหลาย
<laughs> ว้า
มีมาแน่กับไข่เนาะ
เออพอดีละพอยิ่งกับผู้ชายอยู่น้ำกันสองคนแม่หนังสิเกิดขึ้น
คนหน่อย
<laughs> คนน้อย
จ้า
อันโทษเถอะเจ้าซื้อหยังก็จำปีว้า
โอ้ยเหลือแห้งมาสิตอบ
เอาเจ้าซื้อจำปีละที่
ก็ซื้อจังสี่ละเนาะ
ซื้อจากไหนมาซื้อคือกันกับอ้ายแท้
อายซื้อหยังอาย
ซื้อจำรีบ
พ่อแม่ก็สิบ้านนอกแห้งตังซื้อลูกแม่
สร้างแม่เถอะจำปี
จ้า เป็นหยังอาย
ไอ้ายหุนหวย
โอ้ย
อันจำปีรักพี่ไหมจำปี
มันจะสู้ถามไปทั่วไปที่มีพี่คนเดียวก็สิมักพี่ละเนาะ
อยู่ซื่อๆมึงอย่าเห็นน้ำกู ขั้นจำปีมักพี่จำปีแน่กับพี่ไหม
นี่แหงอยากอายแหงถามไปทั่วไปที่ จำปีมากพี่จำปีก็ต้องแน่ก็พี่คนเดียวแล้วเนาะสู
เฮ็ดรถกูบ่เจ็บกันกูได้
ถามไปทั่วไปที่เว้ย
ขันจำปีแน่กับพี่อันจำปีกล้าเป็นกะลีคือแม่พี่บ่เอา
โอ้ย แม่เป็นกะลีก็บอกเขา
แล้วก็ย้อนความมากความหักเนาะสัว
โอ้ยความรักรุนแรง
มึงอยู่ซื่อๆมึงอย่าปากมึงอย่าติงให้กูเว้าก่อนมึงอย่าปาก
ผู้ใดอาย
ดูเหรอ
ผู้ใด
เว้ากับบักโดโด
เอไอมักโดโดนี่หมาหือคนเหรอ
มันบ่เป็นหมาเป็นคนหรอกมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่ง
แค่จังไหนจะปีนะก็จะได้เห็นหน้ามันแหม่บักโดโดแหม่
อยากเห็นบักโดโด
อยากเห็นละเนาะ
บ่ยากฉันอยากเห็นบักโดโดพาอ้ายไปกินเขา
อายเรื่องเขาเรื่องน้ำน้องไม่ได้ห่อมาน้ำดอกไปกินอยู่บ้านอยู่ซองผุนละแหม่
ไปกินอยู่บ้าน ป้าฉัน พาอ้ายไปนี่
ป้าไอ้ข้าอยากกินข้าวน้ำกลนออกมาเร็วๆ หน้าเร็วๆหน้าน้ำกลนมาโลด รับรองว่าเฮ็ดหยังดอก
เชิญแม่ผู้ใด
กันนิกาคม สั่งมาหอมพัวดอกมี โอ้ยนั่นเป็นที่ดอกต่างกำลังแย้มจอบาน โอ้น้าพัวดอกบานกำลังบานมาหอมอ่อน นั่นเป็นดอกจังกร นี่เป็นพัวดอกสอนบนลงตอนเข้าใจ ได้ ผู้ฟังเอ้ยสั่งมาคือกินแก้มสู้ปอยผู้คอยหา ชายเอ้ยสั่งบลงทางมา ตำผู้ชายนี้ ห้องดีๆสียอมวน อยู่ในส่วนเขาส้นหอ ว่าไม่พี่นะชมแล้วแต่พี่สิคัน ปันไงแล้วแต่ฉัน ในยาม นี้ จำปาบอกให้พากันทายนี่พากันไปไซโน่มานี่เอ้ยจำปี เอ้ยจำปาพากันมาทำไมเอ้ย
เอา นี่ผู้สาววันไหนเนาะอยู่หันเนาะ
อันนี้เมียบานก่อนหวาน
กล้วยบ่อ้ำกระจากว่าไปทางใดบ่เนี่ย
ยาย มาได้ยายเด้อหวานมาหอดเหรอ
ได้ยินเสียงสาวห้องในสวนสั่งมามวน โอ้ยเดนอชวนหัวใจบักอ้ายยืนเกิดได้สองหา เจ้าผู้หงลอยฟ้าเจ้าผู้ป่าลอยคอเสียงน้องสั่งมามวน อยากเห็นเด้อยากเห็นตัวผู้เพิ่นลองอยากเห็นน้องผู้เพิ่นลา มันสีดำเลยแหละอยากแลดูให้ลูกก่อน
ยายพากันมาทำไมยาย
สั่งเป็นตาวันซ้อนคือสิไทยน้องเบื่อเลย
พากันไปไซเนาะมานี่
อยากลองคันเพิ่นผู้เธอ
พากันนานมากกระดอกกระเดียเถอะ
มึงเด้ น้อง
ยืนทาจนว่าเมื่อยเหรอ
แม่นผู้สาวบ้านได้มาผู้จบผู้งามเท่านี้ไหม ลองไปถามข่าวหาหมู่หาผัวผมก่อนนะ อันขอโทษต่อครับน้องสาว
เอ้า
เห็นหมู่ผม3-4 คนยางไก่มาทางนี้บอกครับ
เป็นผู้ใดเนาะบัดนี้ก็จังบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่ออายผู้อาย 3-4 คนน่ะผู้หญิงผู้ชายล่ะอาย
นี่แหละครับ ผู้ชายครับเห็นบ่เดี๋ยวนี้
เอ้าผู้ชาย3-4 คนเห็นยางไปทางพูนได้ละอายทางสวนไกลๆพุ่นน่ะ
เพิ่นไปเห็นหยังเนาะทางผุนเนาะ
เอาก็จักแล้วเนาะก็บ่ได้ถามมึงเพิ่นละอายเห็นแต่เพิ่นยางไปซื่อๆแต่มาอายให้น้องนี่ถามอายเนี่ยเป็นหยังอายน่ะไปจังไหนมาจังไหนอยู่บ้านไหนเมืองไหนซื้อว่าจังไหนจังได้เข้ามาในสวนน้องได้นั่นแหม่
ผู้สาวก็ส่งเบาดีถึงใจบุญนำแต่เนาะวันนี้เนาะ ฟังเลยครับบุญนำสบสู่ฟัง ลานางเอ้ยบ้านพี่ไก่บ่ไก่ บ่ไก่บินโตไก่สองบินสาวนกเจ้าบินนอสามมือ นกกระสุมบินขามสามวันจังหอดป่าโน้นสีดาเป็นซื้อบ้านของอายอยู่ประจำ เสียงบุญน้ำเป็นคนเกมเป้ไปตามวางสู่บ่มีเบียดคาง นอนแรงคู่บ่มี
ต้องเบาคือยับเข่ายับเข่าเนี่ย
มาเห็นโพชัยการขอเพิ่งบุญสมหานขอให้อายได้สนหอม ลานางเอ้ยสร้างบ่มีเจ้าของ ทองบ่มี ขั้นผู้คอ อยากลองซื้อไปใส่คอ บึงเด้ นอ
ว่าจังไหนก็อาย
อายซื้อว่าบุญนำอยู่บ้านโน่นสีดาพูนไกลๆผุนมาหาเหตุการณ์เหตุงานสนุกครับแล้วน้องสาวนี่ผู้จบๆงามๆจังสี่นะ แม่นซื้อว่าจังได้อยู่บ้านใดเมืองใดฉันมีสู่มีแฟนแปลว่าสู่ฟังในเป็นอย่างเลยเนี่ยครับ
พี่ชายเอ้ยนางเป็นสาวสอนนา บ่ท่านมีชายจองหัวใจน้องนี่ยังว่า
แม่นบ่เนาะแม่นตัวกันซื่อๆบ่เนาะนี่เนาะ
เอาสิตัวไปเฮ็ดหยังเนาะบ่มีก็ว่าบ่มีเห็นตัว
จักแล้ว
เสื้อบ่ท่านผูกคอปอบ่ท่านผูกคองทั้งน้องหากอยู่ได้
เสียได้สมบูรณ์
บ่มีชายมานอนฝันนอนคนเดียวน้องยังเปียว สู้บ่มีเบียดกายชายบ่มีเบียดคาง ยังวางทางแต่มอง พี่ชาย
มาจังได้ก็ได้นะครับ
อาย น้องนี่ซื้อมาหวานใจตัวเป็นลูกพ่อเศรษฐีจูนแห่งบ้านจันทคามทั้งพูนละพี่
ป้าเป็นลูกพ่อเศรษฐีเด็ดนะครับ
จ้าลูกพ่อเศรษฐีแล้วเนาะ
อาจารย์สันนันสวนใหญ่ๆมุนี่กสิแม่นสวนหมู่เจ้าตัวสนะ
จ้าสวนยังไงไปหอดพูนสวนน้องมืดละพี่
ขอเถอะต่อครับอันสวนใหญ่ๆนี่บ่ต้องการคนการคนงานเหตุงานบ่ได้นะครับ
ว่าอยู่นี่อยากเหตุการณ์อยากเหตุงานสิบ่ได้นี่
แม่นล่ะครับ
เอาพอดีตัวอายได้ยินว่าไอพอน่ะต้องการคนงานเหตุงานหาลอยไหลอยู่ตัวละพี่
ถ้าจังสันกับพอดีสันตัวบุญนำแห่งหาการหางานเหตุยากอยู่แต่ว่ายางทางมามือนี้นั่นหิวข้าวหิวน้ำแห้งแห้งขอกินข้าวกินน้ำน้ำจากคำสีใดบ่เดี๋ยวนี้ครับ
หิวเข่าแต่อายนู้นนี่ เขาก็บ่ได้หอมานำละอายก็สั่นแต่จังสีเนาะ
เป็นไดสนุก
หวานสิพาอายบุญน้ำน่ะไปบ้านไปซองไปสมัครการสมัครงานในอีพออีแม่เนาะอายเนาะ
จังสันก็ได้ครับ
อาสาน้องฝ่าไปตายป้ามันสิคำ คนผู้ฟังอย่าใจหอนกำลังหอนทอนก่อฝุ่น กำลังบุญขีทาอย่าใจหอนดอกก่อนไป สาวันใจทบขาพาย แกงแขนสีหน่วยนายพ่อปานสร้างลงทาง ทกขาไปสีเลือยลายแขนซ้ายไปเฉลี่ย อย่างที่ไปสีลอยลายบ่าวผู้ฟังลำตายน้ำลายย่อยเป็นมัว ซุ่มพ่อห่างพ่อใหม่ได้ของแงนบัดปลายแขน พี่ชายเอ้ยไผอยากเป็นแฟนน้องให้มองมาอย่านอนง่าย ชายอยากเห็นขันปองไทย อย่าเมื่อบานดอกก่อนนะ ในคืน นี้
ยืนพะวงลงเสือ มองน้ำคงมัน หมดแห้งตั้งใจใส่ สาวเมืองพ้นพิสัย มาจะดำบอกคิดพอ คำเคยว่าต่อพี่ชาย เสียนฝนมาไหวอายผู้บ่าวเมืองขอก่อ ไอ้มาขอผัดเลยลืม ว่าคิดเห็นดอกคำเบา เหลือแห้งหาคนเท่า มาอมเอา ว่าสิแต่ง หลงอำนาจใบแดง นวมเสียทีมาเก่าเอา เจ้าลืมอาย นายสาง นานางเอ้ยเอ้ยเอ้ยละนา หลับตานั่งมากับรถสายยาวด้วยใจปวดร้าวสุดแสนจะทรมานรถวิ่งผ่ ตามทางที่มีสวนยาคิดเห็นใบหน้าน้ำตาสัญญาร่วมกัน เสียแห้งมันเสียแห้งใช้เคยฝันเสียแห้งตั้งใจใส่โพดแต่นอสาวมั่งพ้นพิสัยมาจะรับกะแค่บ่แลกำไฟหลังฟ้าห้องปังสังบาพาก้นตัวลอยทั้งหัวพองล้มพานต้องมองขึ้นก้นมารู้ตนตัวนี้วาสนากินผสมน้ำแม่โคง นั่งงงพะวงถึงคำควันตาอยู่ในสวนยาก็ฟ้าจะแต่งกับอายเจอหนุ่มโรงงานซดมาเขือมีเงินมากมายไปให้สวนยายืนตายสลายไม่มีคนมอง ยืนคอยจ้องเรียบไปน้ำลำคลองสองกำได้พาเด็ดไปยาขึ้นมากำแน่นๆตัวซ้ำของยิงย้อนไปที่กำไฟลำโคงไปสะเดอให้มาไหลลิ้นลงความกับความช้ำส้นตัวชายกะสิงอขึ้นกับเมืองมาแค้นหมอกโยบุญผสมหยอดสู่สิขอเอินสังลาลาลาทีลาลาทีชาตินี้จะได้พบกัน หัวใจโดนบันโดนหันเหมือนดังเส้นยาแต่งกับเขาขอให้เจ้ามีหน้ามีตาเมืองขอก็ขอลาจะไปกลับมาที่ลำโค้งเลย ใจเอ้ยใจสาวนางลาใจเอ้ยใจสาวนางลาคือคำสัญญาที่ซอยแล้วหมุนเจ้าแต่งงานหัวใจไอ้วนหน่อยเอ็นสังลาล้นผ่านสัญญาน้ำตาขอเบา ข้าเลี้ยงนำเขา บ่ลืมได้
ตะวันลงบางไม้แสงอุทัยไกลสิคำ โอ้ยเดโน สาวันใจออกจากบ้านป่านนี้บ่เต่ามา เหลือไปค่าเครือของแหวน้ำคลองมันดึงจองเดโน เหลือไปพ่อดอกพ่อเหลือไปพ่อดอกบานกันลืมบ้านบ่คิดเห็น จนแต่เว้นคำคอย นงคันว่าทันเต่า คอยลูกสาวตั้งแต่สาว ไว้ป่านนี้บ่ตาเฮามา เดน้อง นี่ เท่าเอ้ย สาวหวานใจไปชมดาวตะวันดำบ่ทันตาวหรือไปพ่อดอกคอหรือไปพ่อดอกหวานจึงลืมบ้านบ่เกิดเห็นคำปันนี้แล้วลูกสาวข่อยยังบ่ทันมาบ่แม่นพากันเลนน้ำผู้บ่าวหรือติบ่เท่านี้
ปาที่โทษเท่านี้ เจ้าจะหาแนวเว้าควบบดีเข้ามาแยงมันมาอยู่หน้าแข้งนของแนวหมูดันพ่อสิได้ไงใดส่วนที่นอนไงให้ขายหดมุ่นมาแตงขายหดกล้วยบักตูมาให้จังคอยเห็นหมูตัวเท่านี้อย่าเว้าไปทั่วไปทีบหลายลูกเขายังเป็นแสเป็นสาวอยู่พุ่นนะเขาสิมาดอกหอนย่ามมาน่ะนะ
มันผิดเวลาแล้วเด้ข่อยว่า ป่านนี้จักว่าสั่งหยังอยู่ปล่อยข่อยคิดมันจะเป็นไปได้บ่
โอ้ยมันฆ่าจังสี่ล่ะฆ่าจะคิดอยู่จังสี่ล่ะเจ้าสะพ่อบ่ได้ลูกเขยน้ำบานน้ำเมี่ยงเขาจะเคลียร์นั่นละ
ลูกสาวข่อยน้องข่อยก็คิดน้ำมันสุดตัว
พูดมาแล้ว
หักคือแต่งเพียงอ้อ